สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กันใน Pokemon Hyper Emerald Lost Artifact ใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด กันแล้วนะครับผมอ่ะเดินทางมากันหลาย อี พี กันเหลือเกินนะฮะไม่คิดเลยว่าจะมาไกลขนาดนี้ฮะเดี๋ยวยังไงนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราจะต้องไปหาพาเกียร์กับเดียนก้ากันต่อนะฮะในถ้ำสีม่วงๆที่อยู่ตรงหน้าเรานั่นแหละนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อเลยละกัน อ่ะเข้ามาในนี้ฮะ เอ๊ะ อ๋อ ตรงนี้กลมๆก็คือเป็นเส้นทางที่เดินได้ฮะ ทางด้านล่างนี่เดินลงไปได้ฮะ แล้วก็ โอ้โคตรโคตรงงนะ แอบแอบงงอยู่ฮะ แล้วต้นไม้แต่ละต้นนี่คือมันมีความหมายอะไรหรือเปล่าฮะ ไม่มีฮะ แค่มั่วฮะ ก็คือแค่ให้เราเดินหามั่วๆอย่างนั้นเองฮะ ว่าเราจะเดินไปทางไหนยังไงฮะ อืม ทางขึ้นบนลงล่างฮะ ค่อนข้างงงอยู่นะเนี่ย ตรงนี้เจอหลุมหนึ่งฮะ เจอหลุมตรงนั้นหนึ่งหลุมฮะ ตรงนี้อีกหนึ่งหลุมฮะ ที่แรกที่เราเกิดมาก็คือตรงนี้ใช่ไหมฮะ อ่ะ ด้านขวานั้นฮะ นั่นคือที่แรกที่เราเจอฮะ เดี๋ยวขอสำรวจให้ทั่วก่อนนะนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มเข้าจากหลุมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ใกล้ๆฮะ อ๋อ มันยังเข้าไม่ได้ฮะ เดี๋ยวน่าจะต้องไปทางด้านนี้ฮะ นี่ฮะ หลุมแรกครับ โอเคฮะ เข้าหลุมมาฮะ ก็เป็นทางเดินต่อฮะ เดินวนเลยฮะ โอ้โห กีราติน่าฮะ ตัวโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ฮะ อยู่ตรงนั้นฮะ แต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่ทางที่เราเดินมาที่ถูกต้องฮะ เดี๋ยวต้องเดินลงข้างล่างฮะ ลงล่างอีกทีนี้ฮะ เดินมุดมาทางนี้ฮะ มุดไปยาวๆฮะ แล้วก็ขึ้นบนฮะ แล้วก็ตันครับไอสัตว์ แปลว่ายังไม่ใช่ทางที่ถูกต้องฮะ แสดงว่าหลุมนี้ไม่ใช่หลุมนะที่เราต้องมาฮะ งั้นกลับครับ อ่ะ น่าจะเป็นหลุมก่อนหน้านี้ฮะที่เรามาฮะ ที่เราเจอใช่ไหม ทางด้านขวานี้ก็เจออีกหนึ่งหลุมนะ เดี๋ยวมาด้านนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าตรงนู้นตันละ ไม่มีอะไรละ ทางนี้ก็ไปต่อไม่ได้ฮะ อ่ะ ลงหลุมไปฮะ ลงมาด้านล่างครับ ชึ้งชึ้งอ่ะ ตรงนี้ชึ้งชึ้ง แล้วก็ลอดผ่านตรงนี้ฮะ เราขึ้นข้างบนฮะ เราขึ้นบนฮะ อ่า ตรงนี้ขึ้นบนเจอหลุมฮะ ถ้าไปด้านขวาตรงนี้ฮะ กีราติน่าก็ยังคงอยู่ที่นี่ฮะ ผมว่าเราต้องเข้าหลุมตรงนั้นแหละฮะ มีหลุมเดียวนะ ชึบ มาโผล่ตรงนี้ฮะอ่าโอเคถูกต้องครับผม มาจนถูกฮะ มาครับผมตรงนี้หัวหน้าแก๊งอะไรฮะ ต้องดูหัวหน้าแก๊งคนนี้ก่อนครับหัวหน้าแก๊งอะไรฮะ ไซรัสครับผม ส่งโปเกมอนลงมาฮะเป็นบินกับพิษฮะ แต่โปเกมอนเขาเวลศูนย์ฮะ แปลว่าชนะฟรีอะหรือว่าเป็น bug หรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่า กด Flamethrower ฮะ Extreme Speed ฮะ ไม่น่าจะมีอะไรเยอะผม skip ไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าโปเกมอนพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ตัวฟรีฮะ ไปฮะ รวดเร็วว่องไวฮะมีเดียก้าด้วยฮะ แต่มันเวลศูนย์นะฮะ มันจะเอาอะไรไปสู้ฮะเวลศูนย์เนี่ย อ่าโอเคฮะ ชนะได้เงินศูนย์บาทฮะ ในเรื่องงงๆนิดหน่อยฮะ แล้วเขาก็หลีกทางให้กับเราฮะ แต่เราก็ต้องไปคุยกับกิราติน่าสินะฮะ เฮ้ยพี่ชาย ผมมาจับคุณแล้ว อ่ะมีเหล่าหนูชมพูฮะอ่าหนูเหลืองกับหนูฟ้าอยู่ตรงนั้นด้วยฮะแล้วก็หนูชมพูฮะออกมาฮะ อ่าแล้วก็ทุกตัวก็หายไปฮะ ทุกตัวหายไปเลยฮะ เหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นไวมากเลยฮะ เป็นในเรื่องที่ต้องดำเนินต่อฮะ อ่ะทีนี้เขาส่งเรากลับมาที่นี่นะครับผม ซึ่งกลับมาที่นี่แล้วนะฮะก็จะต้องกลับไปที่ น่าจะต้องกลับไปที่สตีเวนก่อนนะเดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าทางนู้นเขาให้เราทำอะไรบ้างฮะ อ่ะต้องไปเล่าเรื่องราวรายละเอียดกันก่อนฮะว่าเราไปเจออะไรมายังไงฮะ อ่ะโอเคฮะ เล่าเรื่องราวเสร็จเรียบร้อยฮะ ผมว่ามีโอกาสที่จะต้องเข้า Ultra Wormhole อันนั้นต่ออีกรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อจะต้องไปหาในส่วนลึกของถ้ำนั้นว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าฮะ
ด เอาก่อน
อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราก็จะต้อง ไปต่อกันนะครับผมซึ่งที่เราต้องไปต่อเนี่ยก็จะเป็นถ้ำที่นี่ ซึ่งถ้ำที่นี่ฮะถ้าเราจำไม่ผิดนะฮะใครจำได้นะครับผมตอนที่มาสู้กับ ตัวของแก๊งอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่มาขัดขวางหัวหน้ายิมที่เจ็ดของเรานะครับผมเราก็ได้เห็นถ้ำตรงด้านหลังของน้ำแข็งกันแล้วเนาะว่ามี Ultra Wormhole ไว้อยู่นะ ตรงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นพอดีฮะ มาช่วงน้ำขึ้นพอดีฮะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปทางนี้เลยแล้วกันนะ มาครับผมไปง่ายดีฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทางไหนฮะผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ ตรงนี้มีโปเกบอลหนึ่งลูกอะขึ้นไปเก็บก่อนนะ Rare Candy ฮะ เพราะว่ารอบก่อนเรามาตอนช่วงน้ำมันลงเนาะ เราก็เลยแบบเล่นอีกแบบหนึ่งฮะตอนนี้เรามาช่วงน้ำขึ้นนะ ฉีดรีเวลไปต่อเรื่อยๆฮะ น่าจะลงตรงนี้นะเราก็เดินลงมา อ้าว สัตว์มันหลอก <laughs> เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันต้องไปทางไหนนะ อ่ะลงตรงนี้หรือเปล่า อ่ะลงตรงนี้ฮะแล้วก็ออกทางนี้ ก็แย่ละ เอ ผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะ อ่ะขึ้นไปใหม่ฮะ ขึ้นบนลงนี่แล้วก็ออกนี่หรือเปล่า เอา <laughs> มั่ว โคตรมั่วเลยแสดงว่ามันต้องไม่มาตอนแบบน้ำขึ้นเหรอต้องมาตอนน้ำลงเหรอ เพราะว่าตอนนั้นน่ะผมจำได้ว่าเอ้ย ตอนน้ำลงอ่ะหรือว่าเข้าทางถ้ำนั้นวะ ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ถ้ำนี้อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอสำรวจดูอีกหน่อยแล้วกันนะ คุณลุงฮะ ราชาเกลือฮะ หรือว่ามาทางนี้วะ เอาไม่ใช่ฮะ คือมันต้องลงข้างล่างอ่ะคือจริงๆอ่ะมันต้องลงข้างล่างอ่ะ มันต้องลงถ้ำข้างล่างเลยอ่ะแบบลงไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันจะเป็นส่วนที่เป็นถ้ำน้ำแข็งอยู่อะ แต่ผมจำไม่ได้นะว่าลงทางไหนอะ หรือว่าตะกี้ที่ผมลงลงผมแค่ลงผิดทางหรือเปล่า มาทางนี้ใช่ไหม แต่ไปทางนี้ อ่ะดันออกไปฮะแล้วก็ลงนี่หรือเปล่าอ่ะลงนี่ถูกแล้วฮะ เออเกือบงงฮะ ที่จำทางไม่ได้ฮะ มานี่ฮะมานี่ฮะ แล้วก็มานี่ฮะ ขึ้นนี่ครับผมแล้วก็ขึ้นตรงไปฮะ เลี้ยวขวา ไปนี่ไปนี่ ก็แย่แล้วฮะเดี๋ยวไปนี่ก่อนนะ แล้วก็ตรงไปนี่ฮะ แล้วก็ไปทางนี้ ทางนี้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  แล้วก็ทางนี้อ่ะนี่ขึ้นนี่แล้วก็เข้านี่อันต้าเวิร์มโฮลนี้ เอายังเข้าไม่ได้ฮะ อ้าวเรียบร้อยนะผมว่าผมลืมคุยอะ ผมน่าจะลืมคุยกับศาสตราจารย์ที่อยู่ที่ นี่แน่เลยฮะเดี๋ยวขอกลับไปคุยก่อนแล้วกันนะ วุ่นวายจริงฮะ น่าจะลืมรายงานนะ เออยังบินไม่ได้ฮะ ชิบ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  อ่ะไปฮะ กลับไปคุยกับคนที่นี่ก่อนนะ อ่ะแล้วเขาก็มาคุยกับคนนี้ ได้ในเรื่องใหม่ฮะ วุ่นวายเนาะ ต้องวิ่งไปวิ่งมา กว่าจะหาทางลงเจอก็ลำบากว่าแย่แล้วฮะเดี๋ยว มาวนเวียนกับ อะไรแบบนี้อีก อ่ะถนนร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบห้า อ่ะอย่างน้อยเราก็จำได้แล้วฮะว่าต้องไปทางไหนฮะ แบบเดินไปตรงๆฮะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่ะไปกันต่อเลยฮะ ลงมาทางนี้ฮะ แล้วก็ขึ้นทางนี้ฮะ แล้วก็ไปทางนี้ฮะ ชึบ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 ขึ้นบนนะลงรูฮะ ดันหินนะ แล้วก็ลงมาฮะ โอเคถูกแล้วฮะ ชึบชึบ ชึบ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  วิ่งแบบเซียนฮะ ชึบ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 ก็แย่แล้วฮะเลยฮะ อ่ะมาตรงหินนี้ฮะวิ่งไปขวาลงล่างครับทางนี้ฮะทางนี้ฮะทางนี้ฮะ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ โชเชะรวดเร็วครับผมไปฮะ อย่าลืมนะฮะทุกครั้งนะที่เสร็จ quest ในเรื่องหนึ่งอันนะ ก็ต้องไปคุยกับศาสตราจารย์นะ อันนี้เดินเป็นเส้นทางแล้วโอ้โหเจอตัวนี้ฮะหนึ่งตัว เดินไปยังไงวะเนี่ยอ๋อโอเคนี่ เจอแล้วฮะเดี๋ยวขอจับก่อนเลยแล้วกันนะ ตัวนี้ฮะควิกบอล ชึบ หนึ่ง สอง สาม โอเคไม่ติดฮะ งั้นอ่า Fell Sweep ฮะ Fell Sweep อ่า Fail ฮะ Fail ไม่ค่อยลงเลยฮะ เริ่มงุนงิดละ Timer Ball ได้แล้วมั้ง โอ้โหไม่ได้ฮะ อ่ะ งั้นตีจนกว่าเลือดจะเหลือหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็ลอง Timer Ball อีกทีฮะ อ่ะโอเคถ้าไม่ได้ก็ Beast Ball ครับ save แล้วจับฮะ ไม่ได้ฮะ อ่าโอเคฮะเรียบร้อยฮะ แต่ตอนนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เอ่อ ดูยากเนาะ เดี๋ยวผมอยากจะไปอันนั้นก่อนอ่ะ ก็ต้องเดินตรงไปทางนี้ใช่ไหมเดินตามเส้นทางดาวฮะ อ่ะเดี๋ยวเข้าในนี้ก่อนฮะ Victory Road อันนี้คือมาโผล่ Victory Road เหรอ ชิบหายแล้ว อ่า ไม่ชอบเลยฮะ สรุปคือต้องไปใหม่ฮะ เดี๋ยวผมตัดภาพไปใหม่ที่เดิมแล้วกันนะฮะ อ่ะกลับมาแล้วฮะเดี๋ยวเราเดินไปต่อกันเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราจับไปแล้วนะตรงนี้เราเดินตรงไปได้ เลี้ยวขวาเข้าช่องฮะ แต่ก่อนที่จะเข้าช่องนะ save ก่อนฮะเดี๋ยวไปโผล่ที่ไหนแปลกๆอีกฮะ อันนี้เป็นถ้ำ เปิดแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยมาแล้วกันนะฮะผมจำได้อยู่ฮะตรงเมืองด้านซ้ายบนฮะ อันนี้เราเคยจับแล้วฮะงั้นหลีกทางไปซะ นะฮะ เดี๋ยวรูต่อมานะฮะก็จะเป็นรูด้านบนนี้ฮะ save ไว้ก่อนฮะ โอ้โหอันนี้รูวิตินี่ฮะเคยมาแล้วฮะ แล้วก็ไปที่ถัดไปฮะ ตรงนี้ save ไว้ฮะ ตรงนี้เป็นเจโนเซก โอเคฮะเจโนเซกฮะจับก่อนฮะ อ่ะ Quick Ball ฮะ เอ่อ Quick ฮะ โอเคฮะ ได้เจโนเซกมาฮะแล้วก็กลับเข้าฮะ มันก็จะมาโผล่ที่เดิมเนาะโอเคฮะ โผล่ที่เดิมแล้วก็เจอใหม่ฮะ เราก็เหลือจุดสุดท้ายที่เรายังไม่ได้เข้าครับก็คือเดินตรงไปจากตรงนี้ฮะ จากรางดาวตรงนี้เดินตรงขึ้นไปฮะ เลี้ยวขวาขึ้นบนตรงไปฮะตรงนี้เลยฮะ อ่ะตรงนี้มีแก๊งใหม่ฮะ ไอหัวหน้าแก๊งตะกี้แหละฮะผมก็พอจะจำได้อยู่ แต่ พี พี เราหมดไปแล้วฮะ ลิซาดอนเรา skill หมดแล้วฮะ หมดจนไม่รู้จะหมดยังไงละ แอร์ตาแลสรัวๆฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ไม่ไหวจริงฮะ พี พี หมดฮะ ยาเพิ่ม พี พี เรายังเหลืออีกไหมอ่านี่ไงเจอละ พ่นไฟไม่ได้เป็นอะไรที่แย่มากฮะสำหรับ โปเกมอนไฟฮะ ทางด้านนี้ฮะเดินตรงขึ้นไป มีตรงนี้ดักอยู่หนึ่งคนนะตบก่อนเลยแล้วกันนะ แต่บางทีก็แอบคาใจด้านล่างฮะ Psychic ฮูป้าได้ skill ใหม่ Psychic มาฮะแต่มี Zen Headbutt อยู่แล้วด้วยฮะมี Dark Pulse ด้วยฮะ Phantom Forces ฮะ Wonder Room ฮะเปลี่ยนฮะ นี่แน่โปเกมอนต่อสู้ โปเกมอนหมา โปเกมอนอ่าธรรมดา Barrier ฮะไม่เอาฮะ โปเกมอนพืชฮะ โปเกมอนอ่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะบินนะ ข้างล่างอ่าไปต่อได้ไหมเดี๋ยวผมดูข้างล่างก่อนแล้วกันนะโอเคข้างล่างไปต่อไม่ได้ฮะก็คือขึ้นบนยาวๆฮะ ตรงนี้มีหิมะตกเล็กน้อยฮะ ตุดุงตุดุงดุงดุง พวกนี้น่าจะมีแค่หนอนพวกนี้นะ อ่ะไปแอร์แต่แล้วรัวๆแรบิสฮะ damage หนึ่งร้อยยี่สิบนะผมเดี๋ยวเอาตัวของ Cosmic Power ที่เป็น buff พลังออกแล้วกันนะ โซกาเลโอนี่ท่าเยอะมากเลยเนี่ย นี่ไง เปลี่ยนท่าใช้บ้าง Dragon Beat นะ Air Slash อะ อ่ะโอเคฮะตรงนี้มีโปเกบอลหนึ่งลูกฮะ Revive Herb ฮะ ข้างล่างนี้เดินลงไปไม่ได้ฮะ ไปขวาต่อ เทรนเนอร์แต่ละคนนี่คือหกตัวล้วนๆนะ โหยิงไฟไม่ได้ฮะ อ่ะ Fake Out ใส่ฮะ วัยรุ่นรีบฮะอยากให้จบแล้ว <laughs> ตรงนั้นมีถ้ำที่เราจะต้องไปอยู่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวสำรวจแถวนี้ด่วนนะ เผื่อจะมีอะไรให้เก็บเพิ่มเติมอะ อันนี้เป็น เอ็น พี ซี นินจาหนึ่งตัวเนาะ เฮ้ย โอ้ยใช้นี่ด้วยฮะ อันนี้มันร่างสุดท้ายของจูไนเปอร์นะใช่ไหมจูไนเปอร์ฮะ Quick Ball ฮะ ไม่ติดฮะ Fell Sweep ฮะ เอ๊ะเราใช้ Fell Sweep กับเขาไม่ได้เหรอเพราะเป็นผีเหรอ จูไนเปอร์เป็นผีก็เลยใช้ไม่ได้อ่าโอเคงั้น Thunderbolt ไปฮะ Thunderbolt ฮะเอ่อ Thunder Wave ฮะไม่ใช่ Thunderbolt Hammer Ball ฮะ โอเคครับผม ก็ยังดีฮะเจอ shiny ฮะอุตส่าห์แวะมาก็ต้องได้ซะหน่อยฮะ ข้างล่างนี้มีที่ให้ไปเลาะไปต่อฮะ Full Return นะ Energy ลดปั๊มยาก่อน แผนที่ก็ค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะที่นี่เนี่ย เป็น Ultra Wormhole ที่ใหญ่มากฮะ หลุมใหญ่มากครับผม คนเข้ามาอยู่ได้เยอะมากเลยฮะ อาบูชิฮิบานะฮะ โอ้โห shiny อีกแล้ว shiny เยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะ หา shiny อย่างกะหาไอ้นี่ฮะอย่างหาโปเกมอนธรรมดา โอ้โหคูขี้แตกตายแน่เลย Heal Powder ก่อนนะเดี๋ยวไม่ได้ขี้แตกตายฮะ อย่าฮิวเยอะ Hammer Ball นะ เฮ้ย โอ้โหยังไม่ได้ save เลยโอ้ช่างแม่งหมดแล้วกันนะไม่เอาแล้ว ชิบหายลืมไปว่ามีท่าที่แบบว่าตีแล้วตัวเองไอ้นี่ ตีแล้วตัวเองเลือดลดอยู่อะผมไม่น่าไปตีให้เลือดมันลดเยอะเกินไปเลยฮะ น่าเศร้าอะ อุตส่าห์เป็น shiny ด้วยฮะแล้วบูชีบานะด้วยฮะ เสียดายมากๆเลยอะ คราวหลังต้องระวังนะไม่ควรจะตีให้โปเกมอนเหลือหนึ่งอะอย่างมากก็ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะ Razor Claw item ชิ้นใหม่อะ แล้ว shiny ไม่ได้หาง่ายๆด้วยดิแล้วส่วนใหญ่ที่มันออกอะมันจะออกแค่พวกโปเกมอนแบบนั้นอะ โปเกมอนที่แบบว่าเป็นตัวที่เราเดินไปคุยอะ เออ ถ้าแบบว่าหาธรรมดานี่ไม่ค่อยจะออก อะ ยิงสลับนะ โอเคเรียบร้อยครับผม ขึ้นไปข้างบนสุดฮะแล้วก็เข้าถ้ำไปครับ ถ้ำนี้มันฟังดูดนตรีแปลกๆเนาะ ดนตรีแปลกๆขึ้นตรงๆไปฮะ ไอหัวเขียวกับเคียวเลมฮะ มีพี่หัวเขียวอยู่ที่นี่ฮะ โอ้แล้วก็มีแบ็กกับไวท์ด้วยฮะ อ่าเซครอมกับเรชีแรมฮะผม อันนี้เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้คือรวมร่างเป็น เคียวเลมอ่าแบ็คเคียวเลมไวท์เคียวเลมแล้วใช่ไหม เจจิสฮะ ไวท์เคียวเลมกับแบ็คเคียวเลมฮะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะที่กล้าส่งสองตัวนี้มาต่อหน้าลิซาดอนของผมเนี่ย เราเรียกฟิลน้ำแข็งด้วยฮะ แต่ว่าโทษทีฮะ เรโคซ่าแอร์ล็อกครับผม แบ็คไวท์ฮะมี buff คู่กันนะ งั้นเดี๋ยวผมแปลงร่างฮะแล้วก็ Flamethrower Flamethrower ก็ไม่เข้าอยู่ดีวะ Flamethrower แล้วนะ ไปที่ไว้ฮะแล้วก็ให้ ไอเรโคซ่ากด Dragon Pulse ไว้ฮะ อ่ะยิงไปเลยฮะน่าจะตายอยู่อะ โอ้โหเรโคซ่าโอ้โหตายคู่ฮะ ชิบหายฮะ ชิบหายจริงฮะตายคู่ฮะ ไม่คิดว่ามันจะยิงมาแบบนั้นนะ โซกาเลโอฮะเดี๋ยวกด Flare Blitz ไปที่ไวท์เคลเลมก่อนนะ โอ้โหเชียร์คูตายเลยฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาใหม่ฮะ วิ่งเอาไปที่เคียวเลมฮะแล้วก็ Flamethrower ไปที่ไวท์เคียวเลมฮะ น่าตายฮะ อ่ะต่อมาก็เป็นเรชิเลมนะฮะ แล้วก็กด Leaf Blade ก็ไม่เข้าอยู่ดีฮะ กดท่าไหนเดียว <laughs> ท่าไหนก็ไม่เข้าเลยมังกรอ่ะเดี๋ยวโยน Leaf Seed ไปที่ตัวนั้นแล้วกันนะแล้วก็กด Dragon Beat ไปที่เคียวเลมฮะ แล้ว skill มันแรงด้วยฮะ อ่ะ Aura Dark Pulse แล้วกันนะ Dragon Beat ไปที่เลชิเลมฮะ โหแตกฮะ โอ้โหแรงฮะ เริ่มเฮียแล้วฮะ ชุบก่อนฮะ แล้วก็อันนี้ก็ Dragon Beat ไปฮะ โอ้โห เคียวเลมยูโนวาฮะ ไอเฮีย แล้วมีเคียวเลมยูโนวามาด้วยฮะเดี๋ยวชุบเผื่อไปอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็ยิง Dragon Beat ไปที่ตัวหนึ่งก่อนฮะ จะได้ไม่ลำบากชีวิตเกินไปฮะ เหลือเลชิเลมอีกหนึ่งตัวฮะเดี๋ยวฮูป้าชุบฮะ ชุบลิซาดอนมาต่อฮะ แล้วก็ทางนี้ก็กด Dragon Pulse ไปที่เลชิเลมก่อนนะไอเซครอมก่อนนะ โอ้เจอ Freeze Dry ไปนี่รอดยากอะ เอาอะไรไปรอดวะ หมูย่างลงมาฮะ อ่า ผมว่ารอชุบไปดีละ เดี๋ยวตายกันหมดมีปัญหา ดากอนบีนะ ติดช้าครับผมสวยฮะ สวยฮะตายคู่ฮะไอสัตว์ ปลาหมึกหมูย่างฮะ เอ่อดากอนพอไว้ที่เคียวเลมน่าจะไหวอยู่นะแล้วก็ลูกพี่แกเดี๋ยวชุบ หมูย่างมาอีกทีนึง อ่ะโอเคฮะเรียบร้อยฮะตายฮะ ไปฮะดากอนพอไปฮะแล้วก็วิ่งเอาไปฮะ อ่ะเหลือหมูย่างตัวท้ายแล้ว อ่ะโอเคชนะ โอ้โหมันยังมีอีกฮะ ยังมีอีกเหรอฮะ ชาไปก่อนหนึ่งทีฮะ Air Slash ฮะ โอ้โหแล้วผมไม่มี skill แล้วฮะ ลิซาดอนผมไม่มี skill แล้วฮะ เพิ่ม skill ทันไหมฮะ ติดชาไปฮะ แบ็กไวยูโนวาฮะ เหลือแต่มังกรแล้วสินะ ปั๊มได้ปั๊มไป แล้วไม่มีเวลาให้เราปั๊มแบบปั๊มงงปั๊มยาอะไรเลยฮะ อยู่ๆบทจะมาก็มาฮะ อ่ะคิกาเดนฮะ โอ้โหโคแย่ละ ไปครับหมูย่างลงไปอีกทีนึง ดากอนบีนะ ดากอนบีนะ ท่าแทบหมดฮะ ไม่ไม่แทบแล้วฮะหมดฮะตอนนี้ฮะ เหลือปลาปลาหมึกตัวท้ายแล้ว ที่พอจะใช้งานได้เพราะว่าไม่มีท่าเหลือแล้ว โอ้โหมันโคตรโกงเลยฮะมันสู้สองรอบฮะ อ่ะเนื้อเรื่องก็จะเหลือแบ็กกับไว้มาให้เราฮะเลจิแรมกับเซคอมฮะ ส่วนเคียวเลมหายฮะ งงเหมือนกันฮะ อ้าวหายคู่เลยฮะ ทีนี้หยาบกว่าเดิมฮะ อาจจะไม่ให้เราจับแล้วฮะ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะ ก็คือเดินตรงไปได้อย่างเดียวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ฮะ อันนี้เป็น ดี เอ็น เอ Splicer ฮะ เอาไว้แปลงร่างพวกเคียวเลมนะ ยังติดขี้อยู่ฮะเดี๋ยวละ คิวก่อนนะ ออกจากอันต้าเวิร์มโฮฮะ กลับฮะถึงเวลาต้องกลับแล้ว โอ้โห ตอนน้ำขึ้นอย่างนี้ กลับทางนี้ ถูกปะเนี่ยเออถูกแล้วไปฮะลงกลับฮะ กลับไปฮิว <laughs> ไม่ไหวแล้วฮะ ยิ่งเล่นยิ่งเจ็บฮะยิ่งโปเกมอนตัวอื่นๆไม่เวลร้อยนี่คือยิ่งเล่นยิ่งแย่ฮะเดี๋ยวกลับมาส่ง quest นะ อ่ะแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดฮะ ยาวฮะแล้วก็คุยอีกทีนะแล้วก็คุยกับศาสตราจารย์คนเดิมฮะ เขาจะให้เราไปเป้าหมายถัดไปนะฮะแต่เดี๋ยวยังไงนะฮะผมใน อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวขอเอาไว้เท่านี้กันก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับผมไปก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบายนะครับ